เราไม่สามารถแบบจดอะไรบันทึกอะไรได้เลย เพราะ
โอ้
กลิ่นเขาจะเปลี่ยนวันนี้เบนวันนี้อีกกลิ่นนึงปิดฝาไว้พรุ่งนี้ต้องมาดมก็จะเป็นอีกกลิ่นนึงมันจะเป็นแบบนี้เลย คือบางกลิ่นนะคะพอเบนเสร็จปุ๊บเขาก็จะ เปลี่ยนได้ตลอดเวลาเลย เหมือนใจคน
แล้วเราจะ
อุ้ย
แล้วเราจะจำได้ยังไงอะว่าวันนี้กลิ่นนี้พรุ่งนี้กลิ่นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆอ่ะมันคือการทดสอบความคงตัวของกลิ่นนะคะ
ยากนะ
มันพูดยาก เพราะว่าอีฟไม่ได้ใช้แค่กลิ่นเดียว ถ้ากลิ่นเดียวก็ยังจะมีความแบบว่าคงตัวหน่อย แต่ว่าพอเราใช้หลายๆกลิ่นมาจากหลายๆซับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันบางทีเขา มันมาจากคนละแหล่งที่มาเนาะเวลามา mix กันนะคะ เราก็อาจจะต้องใช้เวลาในการที่แบบว่าเอาเข้าตู้ผ่านไปอุณหภูมิเท่านี้กลิ่นมันจะเปลี่ยนไหม หรือผ่านไปในระยะเวลากี่วันกลิ่นจะเปลี่ยนไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องเข้า stay กลิ่นด้วย stay เนื้อครีมด้วย stay ความคงตัวด้วย stay ของ active ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ต้องดูหมดเลยนะคะ กว่าจะได้ครีมแต่ละตัวมาเนี่ยบอกเลยว่าไม่ง่ายนะคะ มือลูกค้ามันก็อาจจะเปลี่ยนได้นะคะฉะนั้นเราก็ต้องทดสอบความคงตัวในเรื่องของกลิ่นเนื้ออะไรต่างๆเงี้ยค่ะ ให้ดีก่อนออกไปถึงมือผู้บริโภค ยากแล้ว พอบางทีเวลาเราทำเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวกลิ่นจะต้องเป็นแบบที่เราจินตนาการแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยพอทำจริงไม่ได้ fail ตอนนี้ก็อารมณ์แบบ fail <laughs> กองเรียงเป็นตับเลยนะคะ ก็ใช้ไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ได้กลิ่นที่แบบใจเราต้องการอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยหายไปละลองดมลองดมมาลองดม